แล้วก็ดูกันไป ถ้าดูกันไปแล้ว มันมันไปกันไม่ได้จริงๆแล้วจะอะไรยังไง เอส เอ็ม ก็ไม่รู้ว่าใต้ดินหรืออะไรเขาจะยังไงกัน นะ มันแต่ใต้ดินเขาก็อยู่กันไม่ติดแล้วเหมือนกันนะคะเพราะมันชี้เป้ากันค่ะมันออกมาแฉกันเองแดงออกมาแฉกันเองค่ะ เรื่องอาวุธเรื่องอะไรบ้าบอ มีที่ไหนเอาออกมาแฉกันเองพูดเรื่องอาวุธอาวุธโอ้ทุเรศไม่มีทางชนะแล้วค่ะ ไอ้ไอ้เหลือมันก็ด่าแดงอย่างนั้นแต่แดงบริแรงที่ด่าถึงเรื่องอาวงอาวุธกันเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ยอะไรกันนะอะไรกันขนาดนั้น ไอ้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 กลุ่มนึงก็โอ้โหด่าจ้าด่าซะเหลือเหลือกินเลยค่ะด่าเหลือจริงเลย ด่าจริงบอกนะเว็บนี้เราไม่เล่นเรื่องเจ้านะคะ แล้วก็ไม่ไปร่วมกลุ่มด้วยปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งหนอง เขาเอาไปหมดเลย คุณทำงานร่วมกับเขาไม่ใช่คุณนั่งด่าเจ้าอยู่ทุกวันแต่คุณอยู่ในองค์กรเดียวกันไม่ใช่เหรอ แนวทางเดียวกันนะเขาก็ว่าแนวทางเดียวกัน เจมถึงอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ใช่คนเดียวแล้วเดี๋ยวมีเอ่อแดงบริสุทธิ์ค่ะเขาเรียกแดงบริสุทธิ์ สหภาพยุโรปค่ะ นะฮะซึ่ง แยกตัวมาคนเดียวแล้วก็ยังอยู่ในในฐานะสหภาพอยู่ซึ่งมีผลงานที่ไปทำที่เมืองไทยเยอะค่ะ นะฮะมีผลงานที่ไปตั้งเวทีแล้วก็ยื่นจดหมายให้ใครๆแล้วก็ยื่นจดหมายต่างประเทศนี้เราทำในภาคประชาชนโดยไม่มีเอ่อเอ่อเอ่อ พรรคเพิกมามายุ่งด้วยค่ะไม่มีเพราะเราอยู่ที่นี่มานานค่ะเราอยู่ในฐานะคนไทยที่ประเทศชาติฉันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอส เอ็ม ขอขอบคุณสมาชิก ที่อยู่อเมริกานะคะ สมาชิกที่อยู่อเมริกากลุ่มนี้ติดตามเว็บ เอส เอ็ม มานานแล้ว เอส เอ็ม จะไม่บอกนะว่าชื่อใครนานๆก็จะลงมาเขียนทีหนึ่ง ตรงนี้ก็คือ ไม่รู้นะเห็นเขาเขียนอีเมลมาให้ เอส เอ็ม ว่าคือเวลา เอส เอ็ม เขาก็อ่านอยู่เนี่ยว่าใคร เอ่อเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่า เขาก็เคยรวบรวมจากอเมริกา ช่วยเงินกุฏิกุฏิไป เมื่อสิ้นปีที่แล้ว นะฮะแล้วก็เนี่ยช่วยกับอองเอิงบิ๊กป๊อปอะไรเนี่ยไม่อยากจะพูดเอ่ยชื่อนะคะเอสเอ็มให้ส่งตรงเท่านั้นไม่ผ่าน เอส เอ็ม ค่ะ ตอนนี้เมื่อวานนี้ได้รับจดหมายว่า อีกไม่กี่เดือนเนี่ยเขาอยากจะช่วยเว็บ นะฮะเขาจะเรียรายช่วยเว็บที่จริง เอส เอ็ม ไม่เคยมาขอให้ช่วยเว็บนะ คือว่าคือให้เป็นของเว็บแล้ว เอส เอ็ม จะเอาไปช่วยอะไรที่ไหนยังไงก็เป็นเรื่องของ เอส เอ็ม อันนี้เขาเขียนมา เอส เอ็ม ไม่ได้ตอบเข้าไปนะเพราะว่าไม่ได้ขอเขาค่ะแต่เขา พูดมาหลายครั้งแล้ว เอส เอ็ม ก็ไม่เคยบอกอุ้ยยังไปได้อยู่แต่ถ้า เอส เอ็ม ทำเว็บใหม่ เอส เอ็ม คิดว่า เอส เอ็ม จะเอาทีวีของเว็บเองนะ แต่นี้เดี๋ยว เอส เอ็ม ต้อง ถามเทคนิคอะไรก่อนคือตอนนี้ไม่มีถ่ายทอดคนแดงอ่ะ ก็ยิงอะไรไปเนี่ยข่าวสารยิงประวัติศาสตร์ของประเทศไหนประเทศไหนก็ยิงเรียกเข้ามายังได้ดูอะไร เอส เอ็ม คิดดูอยู่นะคะคิดดูอยู่ แต่ว่าต้องมีคนสอน เอส เอ็ม การยิง YouTube เข้าในทีวีไงฮะ แล้วของ เอส เอ็ม ใช้ของเยอรมันหมดค่ะ เพราะเยอรมันนี่คุณภาพมาซี้ซั้วกันไม่ได้ค่ะ ทีวีวิทยุนี่ เอส เอ็ม จะใช้ของเยอรมันค่ะ เอส เอ็ม ติดต่อบริษัทเยอรมันเองเลย นะแล้วเขาก็หักเดือนในในบัญชีของ เอส เอ็ม ทุกเดือนทุกเดือนนะคะ เพราะใช้ของไทยแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะคะเขาจะ ยิงเราล่วงเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็เขาจะตัดสัญญาณเราก็ได้อะไรเงี้ยแต่ที่นี่มันทำกันไม่ได้ค่ะ นะคะเพราะนั้นตรงนี้ เอส เอ็ม พูดให้สมาชิกฟังในห้องของ เอส เอ็ม ว่า เอส เอ็ม เอ่อ มันมันล่วงไปแล้ว เอส เอ็ม มึนอะมึนในการถูกสลายแล้วก็จะจะแล้วลุกขึ้นต่อเนี่ย เอส เอ็ม ต้องค่อยๆก้าวค่อยๆย่าง แล้วต้องต้องคิดเหมือนเหมือน เอส เอ็ม มาเริ่มใหม่อ่ะ เพราะ เอส เอ็ม ไม่เอาแล้วทั้งหมดไม่เอาเลยค่ะ เรื่องเก่าๆทั้งหมด เอส เอ็ม ไม่เอาเลยค่ะ เพราะเห็นแต่ความผิดพลาดค่ะ เห็นแต่เรื่องทุเรศทุเรศได้ยินแต่เรื่องทุเรศของฝ่ายเราทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ขอยุ่งด้วยแล้วไม่เอาด้วย ฉันไปเส้นทางของฉันอย่างนี้ นะฮะแล้วก็จะมีรายการเดี๋ยว เอส เอ็ม จะทำผังรายการนะคะ คืออยากมีรายการทุกวัน มีสดสักวันละครั้งเนี่ย ต่อไปจะมีรายการเอ่อเส้นทางประชาธิปไตยไทยนะคะ ของอาจารย์สมพร มูสิกะนะคะ และทีมของเขาค่ะ เส้นทางประชาธิปไตยไทยนะคะเพราะว่าวันนี้ได้คุยกันแล้วแล้วก็ เดี๋ยว เอส เอ็ม ต้องดูผังเวลารายการนะคะต้องจัดผังเวลารายการ แล้วก็จะต้องมีรายการอีกรายการหนึ่งที่ จะมาพูดเรื่อง ไอ ซี ซี ที่เขาเข้าไปหาเองเลยนะคะ นะคะ จัดรายการไปด้วยอุ้มหมาไปด้วยหมาเอสเอ็มจะชักนะคะเวลาชักแล้วเอสเอ็มชักเต็มที่แล้วทนดูไม่ไหว แล้วก็ บอกให้สมาชิกทราบแล้วก็ อยากให้ เอส เอ็ม ทำรายการประเภทไหนอะไรยังไง บอกนะคะ จะ หารายการมาให้ จะหาทำให้ค่ะ ของ เอส เอ็ม ก็รายการเนี่ยค่ะบ่นวันละนิดจิตแจ่มใสแต่ต่อไปอาจจะเปลี่ยนชื่อรายการนะคะ อันนี้มันไม่มีวันที่ fix ว่าเป็นวันไหนวันไหนมันแล้วแต่โอกาสแล้วแต่ว่า เอส เอ็ม มีอะไรที่อยากจะพูดที่เป็นประเด็น นะคะ ก็เป็นการพูดคุยกับสมาชิกในห้อง นะคะ ก็ขอค่อยๆคิดกันไปในแนวทางของห้อง นะคะเพราะ เราทำอะไร เอส เอ็ม ทำอะไรแล้วทำจริงจังค่ะถ้าทำอะไรแล้วทำไม่รู้เรื่องแล้วมันเสียเวลา เอส เอ็ม มีอะไรต้องทำเยอะ ทำแล้วสุขใจด้วยลงมานั่งต่อสู้นี่ไม่ได้สุขใจนะคะ ไม่ได้สุขใจค่ะ ไม่ได้สุขใจแต่ยังต้องทำเพราะว่า มันไม่น่ามันก็มันก็น่าไปแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่เป็นความผิดของเรา ไม่ใช่เป็นความผิดของเรา เพราะฉะนั้นมันทำไงได้ต้องต้องเดินต่อถ้าเดินต่อแล้วก็ทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกก้าวของเราเราต้องก้าวอย่างมีสติค่ะ ทุกก้าวเราต้องก้าวแบบมีสติ นะคะ เอาบทเรียนที่เน่าๆบทเรียนเฮงซวยเนี่ย เอามาเรียนเฮ้ยไอ้นี่เคยเกิดขึ้นแล้วไม่เอาอย่ามายุ่งกับในเส้นทางฉัน นะคะอะไรที่เคยเกิดขึ้นเกิดขึ้นนี่อย่ามายุ่งในเส้นทางฉันฉันไม่เอากับพวกคุณด้วย ฉันไม่เอากับพวกคุณด้วย มันซ้ำซากค่ะ พาไปตายซ้ำซาก แล้วยังหน้าคนเดิมๆจะมาหามวลชนอีกเหรอก็จบแบบเดิมๆอีกค่ะ ไอ้ประเภทสู้ไม่สุดซอยเนี่ยค่ะ สู้ไม่สุดซอยจะเป็นนักสู้ต้องถึงเวลาสู้ต้องสู้ให้สุดซอยค่ะ ครึ่งๆกลางๆเดินไปกำลังดีๆเฮ้ยหยุดชะงัก นั่งก่อนพรุ่งนี้ค่อยสู้กันใหม่ แบบนี้เหรอ ถึงเวลาจะสุดซอยเรากำลังวิ่งอยู่ดีๆอ่ะกำลังวิ่งด้วยความเมามันเลยเฮ้ยจะสุดซอยแล้วเออให้เราหยุดไว้เฮ้ย เป็นไงอ่ะ กี่ปีแล้วคะตั้งแต่ปีสี่เก้ามาเนี่ยเราแพ้มาตลอดนะอย่าบอกว่าชนะนะคะ เราแพ้แล้วแพ้ไม่ใช่แพ้ดีด้วยแพ้ถูกฆ่าตายถูกติดคุก ถูกไล่ล่าอย่างนี้ เรื่องดีเหรอคะชีวิตคนนะไม่ใช่ชีวิตสิ่งของ จบกันเลยไอ้คนถูกล่าคนต้องลงรูเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว เขาเห็นเราเป็นผักเป็นปลาเหรอคะเขาเลือกคัดเฉพาะคนของเขาที่ไปอยู่ดีกินดีเท่านั้นเอง นะฮะมวลชนคืออะไรอ่ะผักปลาไง ไม่เอาแล้วเวลาจะหามวลชนเนี่ยมามาหามาหาหาหาแล้วมีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างทางเยอะแยะเลย มวลชนนี่น่าสงสารมากค่ะแต่อย่าโง่สิคะ อย่าหลงอย่าติด นะคะอย่าโง่อย่าหลงอย่าติด นะคะ ภาพที่ออกมาคุณไปเต้นกันเหยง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 หน้าเวทีอ่ะ มันมันออกมาแล้วมันทุเรศทุเรศอะไร เวลาถูกเขาสลายน่ะ ทุเรศไหม ออกแล้วต้องออกให้จริงจังสู้ต้องสู้ให้จริงจังค่ะ เราจะมีความสนุกสนานตอนเราฉลองชัยชนะกันค่ะ จะเต้นทั้งวันทั้งคืนก็ไม่มีใครว่าค่ะเราเห็นเห็นอยู่เต้นเหยงเหยงเนี่ยสามสี่เที่ยวแล้วเนี่ย พอเขาสลายขึ้นมาร้องไห้แล้วเลือดตกยางออกกัน ไม่ควรทำแล้วแหละแบบนั้นน่ะ มันไม่จริงจังอ่ะมันอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ ถึงระยะระยะหลังออก พากันออกไปนี่จะไม่ได้ชอบเลยค่ะโทรถามทันทีเอาออกไปทำไมอ่ะ เอาออกไปทำไม จะไปขอประเด็นอะไรเขาเนี่ยจะออกไปสู้กับประเด็นอะไรเขา ใช่ไหมคะมันเป็นอย่างนี้ มวลชนก็ชอบสิบางเอ้ยมีรถรับส่งนี่หว่ามีข้าวกินฟรี สนุกสนานอีกต่างหากได้เจอเพื่อนฝูง พอสักทีเราหาความสนุกสนานมันสนุกสนานนี่เราตอนจบเนี่ยมันไม่สนุกนะคะ ตอนจบเนี่ยมันไม่สนุกแล้วไม่สนุกยาวเลยค่ะ จะว่า เอส เอ็ม บ่นจะบ่นหนักไปหรือเปล่าไม่ทราบวันนี้ นะคะคือ เอส เอ็ม บอกตรงๆนะสามสี่วันมานี้ เอส เอ็ม เหนื่อยมาก ไม่ได้นอนหลับกันคาปากกลกันคาปากฮะอ้าวสลายตัวหลายๆประเทศสลายตัว เราเรา ต้องมานอนคุยกันเพราะอะไรเราเราห่วงบ้านเมืองเราสงสารมวลชนค่ะ เราสงสารคนไทยในประเทศ เหนื่อยกันนะที่ที่มานอนห่มผ้าคุยกันนะแล้วไม่ได้ไปคุยเรื่องอะไรสาระนะคะ เนี่ย มันมันมัน มันการต่อสู้อะการต่อสู้ แล้วเราบอกตรงๆนะว่า เอส เอ็ม ขยักขยงมากขยักขยงไอ้คนติดนะฮะ คนติดติดในคนหน้าเดิมๆเนี่ยค่ะไอ้หน้าขี้แพ้เนี่ยค่ะ ไอ้หน้าขี้แพ้เนี่ยเอส เอ็ม ไม่เอาด้วยนะคะ หน้าขี้แพ้ไม่เอาด้วยค่ะ มวลชนที่ยากจนนะชีวิตเขาก็คือชีวิตหนึ่งเหมือนกัน ชีวิตเขาก็มีความหมายมีพ่อแม่มีลูกเต้ามีมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบก็ยังยากจนไม่มีจะกินกันออกไปเนี่ยหวังชีวิตจะดีขึ้น บ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงออกไปตาย นะฮะแล้วก็ถูกทอดทิ้งอีกต่างหาก หัวกระบวนก็เลือกแต่จะคัดคนแต่เฉพาะที่เอาไปเลี้ยงดูปูเสือดี ให้มาสร้างมวลชนกันใหม่เรียกมวลชนกลับเข้าคอกใหม่ นะฮะเขาเรียกว่าควายกำลังกระเจิงค่ะ นั้นแล้วก็คัดคนมาเอาเรียกควายกลับเข้าคอกใหม่สิลืมไปเถอะเอสเอ็มไม่อยู่คอกใครค่ะ เอสเอ็มไม่อยู่ในคอกใครค่ะ จะไม่อยู่ในคอกใครเด็ดขาดเลยฉันไม่ใช่ควายค่ะ เป็นควายให้คุณมากี่ปีแล้วเนี่ย สนับสนุนคุณเป็นกำลังใจให้คุณทุ่มเททุกอย่างทั้งร่างกายทั้งทั้งทั้งจิตใจทั้งเงินทอง ทั้งเวลานะไม่มีชีวิตส่วนตัวเลยไม่มีเลย เพื่อนฝูงก็ไม่มีแล้วเนี่ยมีหมาตัวนึงเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยมีสามีก็บุญหัวที่เขาไม่ได้ ถีบเราออกนอกบ้านนะคะ อยู่แต่หน้าคอมพูดคุยกับสามีวันไม่ถึงห้าคำเลยค่ะ บุญหัวของเอสเอ็มนะเนี่ย ลงมาทำงานเพื่อชาติเนี่ย สามีเขาเขาไม่ถีบหัวเราออกจากบ้านก็บุญหัวแล้วค่ะ นะคะ เอส เอ็ม ก็จะบ่นหนักไปหรือเปล่าไม่ทราบ มัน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  มันแค้นใจอะไรหลายๆอย่างอะแล้วยังมาเสนอหน้าสร้างภาพอีก จึงมาเสนอหน้าสร้างภาพอีก แล้วคนที่เขารู้ความจริงกันมันมีเยอะเยอะแยะเขาคลื่นไส้จะตายอยู่แล้ว เขาคลื่นไส้มากเลยค่ะ นะคะ เอส เอ็ม ก็ ยังไงก็ อย่าเบื่อ เอส เอ็ม ก็แล้วกัน เอส เอ็ม พูดนี่ เอส เอ็ม พูด ในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอยากจะพูดหนักกว่านี้ด้วยซ้ำค่ะ แต่ เอส เอ็ม ด่าหยาบไม่เป็นค่ะถ้าได้พูดแล้วหนักค่ะ นี่หนักของ เอส เอ็ม มันมีหนักกว่านี้ค่ะแต่ไม่อยากจะพูด สิ่งอื่นๆออกมาอีกค่ะ ไม่อยากจะพูดสิ่งอื่นๆออกมาอีก ก็หลังจากวันนี้ไปก็คงจะไม่พูดอะไรเรื่องพวกนี้อีกแล้วจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วให้พวกคุณเป็นผู้ตัดสินใจกันเองค่ะ พวกคุณก็มีภาวะนี่ต่อสู้กันมารู้อะไรเป็นอะไรคะ รู้อะไรเป็นอะไร ควรจะตัดสินใจแบบที่เราไม่เกาะไม่ติดเราเกาะในสถานการณ์เราเกาะในข่าวเราเกาะในความรู้ทำยังไงเราถึงจะมั่นใจในตัวเองทำไงเราถึงยืนด้วยตัวเราเองได้หาเพื่อนฝูงที่เขาเป็นแดงอิสระกันนะหาแดงบริสุทธิ์กันนะ นั่นค่ะ ในภาคของประชาชนค่ะ ที่ไม่ติดสอยห้อยตามใครค่ะ ไม่หวังเขาจะต้องมาช่วยเรานะมาให้เราแล้วเวลานี้ประเทศเราอีกหน่อยก็นู่นไอ้นู่นก็จะเข้ามาในประเทศไทยมาช่วยอีกฝ่ายนะไอ้นี่ก็จะเข้ามาที่ประเทศไทย หามาคนเข้ามาอีกมาสร้างรถฟงรถไฟแล้ว ชาวบ้านเราที่ที่ตกงานมีเยอะแยะไป คนจีนเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยกี่แสนนะเมื่อสองปีที่แล้ว ทราบมาว่าที่มาออกข่าวอะ ทราบมาเข้ามาประมาณสองแสนค่ะสองปีที่แล้วนะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เอาคนในชาติไปก่อนเถอะค่ะ คนในชาติที่เขายังลำบากเนี่ยหาวิชาความรู้มาให้เขา หาวิชาอาชีพมาให้เขา หางานหาการให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ไม่มากก็น้อยดีกว่าไม่มีอะไรเลย ดีกว่าไม่มีอะไรเลย นะคะ ก็ เงียบเลย ใครจะคุยกับ เอส เอ็ม ข้างหน้าซีบอกได้นะคะ คือสิ่งใดที่ เอส เอ็ม พูดไปแล้วมันหนักไปก็ขอโทษด้วยแต่สิ่งที่ เอส เอ็ม พูดนี่มันเรื่องจริงค่ะ ซึ่ง เอส เอ็ม อึดอัดมานานแล้ว ไม่อยากพูดอะไรที่ที่พูดออกไปแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ความเกิดความแตกแยกอ่ะ ไม่อยากพูดรู้อยู่เยอะแยะเพราะฉะนั้นเวลาคนอื่นเข้ามาพูดด่า โอ้โหเบาไปเยอะเลยเฮ้ยมันอยู่ในใจเราก็เรื่องเดียวกันเนี่ย เขาได้พูดแทนเรา เยอะที่หนุ่มโคราชเข้ามาด่าแรกๆนะเรื่องจริงทั้งนั้นแหละเรื่องจริงทั้งนั้น นะคะ มัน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  แต่ก็อย่างว่าแล้วไม่รู้จะพูดอะไรละมันเยอะแยะมากเยอะแยะมากค่ะประเทศเราประเทศเราเลยมันมั่วไปเพราะไอ้การเมืองบ้าบอเนี่ยค่ะ การเมืองบ้าบอเล่นพวกผูกพวก ผูกขาด นะคะรวยกันเอง ไม่นึกถึงประชาชนน่ะ ที่ที่จะ เจียดไปให้ประชาชนหน่อยให้เขาได้ได้เป็นของเขา เขาขยันเขาฉลาดเขาจะได้มีเพิ่มพูนไปกว่าที่เราให้เขา ประเทศเยอรมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่มีปัญญาจริงเขาให้เรียนเรียนให้ให้ให้ได้ได้ดีในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วเขาก็จะช่วยก้อนแรกคือช่วยให้ยืนด้วยตัวเองได้ค่ะ ให้ยืนด้วยตัวเองได้ แล้วก็ต้องยืนต่อเดินต่อไปเองไม่มีใครมาช่วยแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ยประเทศเรามีไหมมีให้มีให้ประชาชนอย่างนี้ไหมไอ้แค่เงินคนแก่เนี่ยไปตัดเขาทำไม ไปตัดเขาทำไม เขาอยู่ไม่นานเขาก็ตายแล้วเขายังภูมิใจว่าเออบางคนไม่มีลูกเต้าเลี้ยงเนี่ยยังมีหลวงเลี้ยง ให้กินไม่ใช่มากนะคะหกสิบได้หกร้อย หกร้อยไปใช้อะไรล่ะหกร้อยอย่างน้อยก็ยังมีความภาคภูมิใจว่าหลวงหลวงไม่ลืมเขา อันนี้ไปตัดของเขาทำไม